สวัสดี บรรยากาศ <laughs> ลมพัดบ่ายโมงครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับ <laughs> เบ็ดจอหวยเด้อครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลาบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีเกือบสิฮอดสองโมงนะครับ ผมก็มานั่งอยู่อั่น <laughs> ศาลา <laughs> เต้นเล่นซื่อๆครับผม มานั่งนี่ซื่อครับอากาศมันร้อนครับ มื้อวานก็ฝนตกเด้อครับ ฝนตกหนักเลยครับ กลับ กลับมาแดดออกก็ยังร้อนคือเก่าเด้อครับ ฝนตกปานนี้ผมก็ย้านเอางัวเข้าคอกบ่ทันเด้อครับผม อากาศร้อนร้อนครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ยิน ยินเสียงควายไอ้เบนเด้อครับ <laughs> ไอ้เบนเลาเลี้ยงควายสิบตัวนะครับ เลี้ยงหลายกว่างัวข้อยเด้อครับ เบิ่งนะครับ ฝนสิตกบ่ดุเนาะ ฝนหรือว่าแดดเด้อครับ จั่งใดผมก็ขอลาเพียงแค่ส่ำนี้นะครับ ได้ยินเสียงนกแล้วครับ บายครับ